หนี้สองประเภท การไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐ ไม่รู้ว่าจะผิดไหม คำพูดประโยคนี้ เป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องเสียทั้งหมด ในทางการเงินเราสามารถแยกภาระหนี้ออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ นั่นก็คือ หนี้จนและหนี้รวยครับ หนึ่ง หนี้จน หนี้จนหมายถึง หนี้ที่ก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม ยิ่งมีมากยิ่งจน แบ่งย่อยได้อีกสองกลุ่ม คือ หนี้บริโภค หนี้ที่เกิดจากการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ใช้จ่ายแล้วหมดไปไม่ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่ม หนี้เพื่อการประกอบอาชีพและปัจจัยพื้นฐาน หนี้ที่ก่อขึ้นเพื่อประโยชน์ในการประกอบอาชีพ เช่น หนี้กู้ซื้อบ้าน หนี้กู้ซื้อรถยนต์ จัดอยู่ในกลุ่มของหนี้จนที่ยอมรับได้ สอง หนี้รวย หนี้รวยหมายถึง หนี้ที่สร้างรายได้เพิ่ม เป็นลักษณะของการกู้ยืมเงินเพื่อนำไปลงทุน เช่น อสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่าเพื่อสร้างกระแสเงินสด หนี้ทุกรูปแบบทุกประเภทเราสามารถเรียนรู้ที่จะเข้าใจมัน เพื่อชีวิตการเงินที่อุดมสุข